สอนทำคอร์สขายอาหารออนไลน์ สงสัยไหมคะ เคยเห็นกันไหม มีหลายร้านเลย เขาออกมาขายสูตรกันเยอะแยะมากมายเลย ขายสูตรน้ำจิ้ม ขายสูตรอาหารต่างๆ เยอะแยะเลย เฮ้ย คุณก็ทำได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณมีร้านอาหารอยู่ตอนนี้มันง่ายมาก ไม่ว่าคุณจะมีสูตรอาหารอะไรก็แล้วแต่บางคนไม่มีสูตรอาหารเลยด้วยซ้ำแต่ออกมาทำคอร์สขายสูตรอาหารก็มีนะคะ ก็มีเยอะแยะเลยนะคะ คุณก็สามารถทำได้เขาเริ่มกันยังไง อ่ะ มาสังเกตก่อนเลยว่า คุณเห็นอะไรก่อน เวลาเวลาที่คุณไปดูสูตรอาหารของร้านอื่น ร้านอื่นที่เขาทำเป็นคอร์สออนไลน์ คุณเห็นอะไรก่อน เห็นภาพหรือว่าคลิปวิดีโอใช่ไหมอ่ะ เนี่ยก็คืออย่างแรกถ้าเกิดว่าคุณอยากทำคอร์ส คุณต้องทำภาพหรือว่าทำวิดีโอ เพื่อที่จะยิง ad ให้คนเห็น แล้วก็ขั้นตอนการทำคลิปวิดีโอเนี่ย อ่ะ มันก็ต้อง มันก็มีสูตรเหมือนกันในการทำ อย่างแรกเอาง่ายๆไปก่อนนะคะ ขั้น basic นะคะ อย่างแรกคุณก็ต้องบอกว่า คุณเนี่ยทำอะไร อ่ะ คุณจะทำอะไรเนี่ย หรือใช้สูตรนี้ก็ได้ ใครทำอะไรที่ไหนทำกับใครเมื่อไหร่อย่างไร เออ เอาไปเล่าเรื่องในวิดีโอคอนเทนต์ของคุณก็ได้ว่า เออ คุณทำสูตรเนี้ยขึ้นมา เป็นสูตรดั้งเดิมโบราณ ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่จนคุณเนี่ยทำร้านอาหารขึ้นมา แล้วก็มีลูกค้าติดเต็มเลย เพราะว่ามีสูตรน้ำจิ้มสูตรนี้ เพราะว่ามีสูตรอาหารสูตรนี้ อ่า และสูตรเนี้ยเอาก็ได้ทำออกมาขายนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เอาไปทดลองใช้ไปทดลองกินกัน เชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาสูตรเนี้ยไป จะทำให้ร้านของคุณเนี่ยมีสูตรอาหาร สูตรน้ำจิ้มนี้รสเด็ดมากยิ่งขึ้นนะอ่ะและสูตรนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่คุณก็ว่าไปอ่ะแล้วก็มีโปรโมชั่นให้เขาด้วย ถ้าเกิดว่า สิบ คนแรกที่ลงหรือว่าลงภายใน สิบ วันนี้หรือว่าลงตอนนี้จะได้ราคาเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเทคนิคในการพูดในการพูดปิดการขายในการพูดคอนเทนต์วิดีโอที่คุณจะต้องใส่ไปในคอนเทนต์วิดีโอนั้น ในการทำคอร์สขายสูตรอาหารนะอ่ะวิธีที่สองนะคะ พอเราทำคลิปขึ้นมาแล้วทำภาพหรือว่าทำภาพขึ้นมาบางคนไม่ถนัดทำคลิปเนาะบางคนก็ทำเป็นภาพขึ้นมาขายสูตรอาหารราคาเท่าไหร่แค่นี้ หลังจากนั้นก็ต้องยิง ad ค่ะ การยิง ad เนี่ยยิงมาใน Facebook Page นะ ต้องใช้ Facebook Page ทำนะคะ แล้วก็ต้องเลือกกลุ่มเป้าหมายให้ถูก ไม่ใช่ มันมีวิธีการยิงนะ ให้ใช้คอมยิงนะ มันจะยิงได้แบบว่าละเอียดเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นประหยัดเงินไปเยอะ ถ้าเกิดว่าเราใช้คอมยิง มันจะเลือกกลุ่มเป้าหมายได้แคบลง แล้วก็ตรงกลุ่มมากยิ่งขึ้นนะ วิธีที่สองก็คือยิง ad ไปนะคะ วิธีที่สาม รอก่อนนะคะ รอก่อน มาดูก่อนว่าผลลัพธ์เป็นยังไง ad ของเราได้ผลไหม มีคนสนใจหรือเปล่าอ่ะถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเขาก็จะคอมเมนต์หรือว่าทักมาใน inbox page หรือว่า inbox ไลน์ที่เราให้ไว้ สนใจค่ะ สนใจค่ะอ่ะ พอเริ่มมีคนสนใจแล้วนะคะ หลังจากนั้นดึงเขาเข้ากลุ่มปิด Facebook นะคะ ดึงเขาเข้ากลุ่มปิด Facebook แล้วคุณก็ไปทำคลิปสอนเลยในกลุ่มปิด Facebook แค่นั้นอย่าเพิ่งทำคลิป อย่าเพิ่งทำคลิปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทำคลิปสอนก่อนเลย ในขณะที่ยังไม่มีใครลงนะ เดี๋ยวเหนื่อยฟรี รอคนลงก่อนค่อยทำก็ได้ อาจจะแบบบางคนอาจจะไปไลฟ์สดง่ายๆเนาะขี้เกียจทำคลิปอ่ะไปไลฟ์สดสอนก็ได้ หรือคน แบบไม่ถนัดทำ ถนัดทำคลิปสอนก็ทำคลิปสอนได้นะ แค่นี้ง่ายมาก การที่เราจะมีสินค้าอิเล็กทรอนิกส์สินค้าบนออนไลน์สำหรับร้านอาหารนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ทุกร้านสามารถทำได้เอาไปใช้กันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูแต้มด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ไอเดียดีๆกับทุกคน ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ